ด่านอื่นบ้างไหมพี่ด่านมิลาม่า
อีกตาหนึ่งไปเดี๋ยวจะไปนอนละ เดี๋ยวให้เหมยเข้าไปช่วยช่าง
ใช่ใช่
ใช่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 
เราเอ้ยแต่เราบอกว่าเล่น GTA มันง่วงนี่เราไปนอนไป
ใช่ ไม่
เออเนี่ย
ก็ง่วงแหละแต่ก็อยากเล่นด้วยไง
เออเราไปนอนไป เล่นกับใคร
เล่น GTA ไง
อ๋อ
อ่า
เอ้าไม่ตอนแรกเราบอกว่าเล่น GTA มันง่วงไม่ใช่ไง
ใช่เล่น GTA ง่วง
เออก็เป็นนอนไปเดี๋ยวเหมยจะเล่น
แต่เล่นกับเหมยไม่ง่วง
หรอ
จ๋า
<laughs> เออหลา อ๋อ เออ เหมยเป่าอะไร
ฮะ
เหมยเป่าอะไร
กดดูยังไงกระเป๋าอ่ะ
<laughs> ตามมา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 ครับ
ตามแล้วตามแล้ว
ตามมาตามมา ตามมาตามมา ตามมาเร็วตามมาเร็ว ฮัลโหล ฮัลโหล
เออเขาไม่มากับเราเหรอ
อ้าว
ดูดิเอ้า
อ้าว
ดูดิหูแวนเห็นไหมเจ๊ส้มงอนเลย
ใช่หรอ
ใช่
โอ้จบละ
ขับรถไปหาเลย
นี่ไงมีรถอยู่เจอน้อนอีกแล้วเจอน้อนสโนว์อีกแล้วหนึ่งตรงนั้นน่ะ
งอนแล้วน่ะเห็นไหม
เจ้กับเราตัวหนึ่งเจ้
เออ
ดูดิ
ไม่ได้งอน
งอนดูไม่มาลงด้วยเลยอ่ะ นิสัยไม่ดี
ลงตรงไหนวะ
มาร์คร้อนครับ ตัวหนึ่ง
เราไปหาเขาไป
เราต้องฟาร์มก่อน
ไม่เอา
ไม่ใครนินทาวะ เหมือนนินทาเหรอ
ทำไมอ่ะนินทาว่าอะไร
จะจาม แต่ก็ไม่จาม
มีคนนินทาอยู่ว่า เฮ้ย ไม่ใช่ GTA นั่นเดี๋ยวก่อน
ทำไม GTA ทำไม
ทำไม
GTA จะทำไมเอา
ก็ต่อยเล่นไง
<laughs> ก็ต่อยดิกด X กด X กด X
เอ๊ รู้สึกเราเป็นส่วนเกินปะ
อืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ดูดิเวนหู เจ๊สาวชวนมาเล่นดูดิแล้วดู
อะไร ก็เจมเมื่อกี้เจมไม่อยู่ไง
เราทำตัวดิ ทำไมจะไม่อยู่
เอาเขาลงช้า
อยู่ตลอด ไม่เขาไม่อยากตามแวนมาแล้ว
ใช่หรอ
ใช่ ดูดิเงียบเลยอ่ะ
เขาไม่รู้จะพูดอะไรไงเขาฟาร์มอยู่เขาฟาร์มอยู่
เจ๊ไปฆ่ามันเร็วปะ
แต่เราอะรีบฟาร์มเราอะไปเร็วขึ้นรถขึ้นรถ
ใช่
น่าจะฟาร์มปิดนะเจ๊ระวัง
ไหนแล้วอะ
เนี่ยเห็นปะห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำเปิดอยู่ เจ๊ว่าอยู่กลมๆปะ
อืม กูขึ้นสูงได้ปะ
ได้เอาดิ รอหาให้
ไม่กูจะขึ้นสูงดูวงกลมได้แหละ
เหมยวิเคราะห์ยังเหมย
มีแล้วมีแล้วมี M4
ปืนเคาะ
อ๋อ
<laughs>
มี
มีแล้วเหรอ
ใช่
ไม่เห็นวะ
MK
เฮ้ยเคาะมี AK ตรงนี้มีนี้นี่ตรงเนี้ย
ไม่ใช่มี MK อ่ะ MK MK47
ไม่ดีปืนไม่ดี
เจมันหายอ่ะ
แล้วปืนเขาใช้อะไรอาก้าเนี่ยเหรอ
ไม่ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวเราไปเก็บ ไปไปเข้าไปเข้าไป
แถวนั้นมีปืนเคอปะ
ไม่มีเจไม่มี
ยังไง
เก็บมาเก็บมาแทน MK อ่ะ เอา MK ทิ้งไป
โอ้เอาใหม่กดใหม่
มาฟาร์มเลยเจ เฮ้ยมันฟาร์มหลังเดียวแล้วมันคือหายเลยวะ
เฮ้ย เหมยยิงมันเหมยยิงมันเหมยยิงดิเหมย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 เอาเฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงมันยิงมันเร็ว
เฮ้ย ตายซะ
<laughs> ตายซะอ๋อ
ใช่
ไม่เอา
เหมยปั๊มยาก่อน
อยู่ไหนเจเจอยู่ไหน
มียาไหมน่ะ
หืม มีแต่ว่าไม่ใช้
เจอยู่ไหน
เอา ใช้เอา
หาไอ้นี่อยู่พันแผลไม่เอา
ซ้ำเองขอซ้ำ
เอาพันแผลใช่ไหมเอา
นี่เฮียนี่แหละอันนี้แหละอยู่ไหนเจ
เก็บเดี๋ยวเก็บยาไว้ให้
เหมยเหมยเหมยมานี่เร็วเหมยมานี่เร็วมากดมากดนะกดน้ำมากดน้ำ
เจยิงไว้ไหน
ไหนไหน
ฮัลโหล เจปิดไมค์เหรอ
ห้องซ้ายห้องซ้ายเข้ามาเข้ามาหลังนี่ตรงนี้ตรงนี้
มาร์กเลยมาฟ้ามาฟ้าเห็นเปล่าอยู่บ้านฟ้าอยู่แถวนั้นแหละ
ไหนอะ
อยู่ตรงแถวแถวบ้านฟ้าอยู่ข้างนอกนะ
ทำอะไรอะ
กดน้ำกดน้ำมีน้ำเปล่า เก็บ
ไม่มีอะ
เนี่ยเก็บดิ เนี่ย
อ๋อ นึกว่าให้กดตู้อันนี้
ก็กดตู้นั้นน่ะมันได้น้ำตู้นี้มันได้น้ำไงเออ
ตู้อะไรอะ ใช่เหรอจริงดิ เฮ้ย มีอย่างงี้ด้วยเหรอ
มีดิ
เดี๋ยวรอ
อ่ารอ
มันจะมีอีกปะ
มีอีกมีอีกนี่มาแล้ว
ใช่เหรอเฮ้ยดีว่ะ ต้องหยอดเหรียญปะเนี่ย
หยอดเหรียญ10เหรียญหมดยัง
แล้วมาดิ หมดแล้ว
อะไรเอามาดิหมดแล้วเหรอ
เหรียญ นี่
ขอมั่ง
เฮ้ยดีว่ะ ไม่ต้องไปไหนแล้วรอยาน้ำ
ไปเหมือนไปเร็วปั๊มยาน้ำก่อน
เดี๋ยวขออีกขวด
ขออีกขวด
เจ๋งอ่ะ ปะ
พาหนีเจ้ไปไหนวะตัวเนี้ย
ไปหาเจ้เร็ว
ยังไม่มี scope เล็กเลยอ่ะเจอไหม
บอสไม่เจอวะ
เดี๋ยวได้ scope เล็กอ่ะ
ไม่เจอเอ้ยเหมยมีโฮโลสองอันเอาดิ
ใช่หรอขอหนึ่ง
ใช่ อ้ามแบ่งกันใช้
แบ่งกันใช้
เจ้ปะ
อ่ะ <coughs> ไป
กินไก่ป่ะรอบเนี้ย
จริงใจเลยเหรอ
ใช่
1-0นี่ใครนำอ่ะ
โอ้แข่งไม่ใช่เหรอวันเนี้ย
ไปเหมือนคันนี้ดีกว่าเหมือนคันนี้ดีกว่า
ไป นอนสโนว์
ใช่นะสโนว์ไป อืม <coughs>
เอารถคว่ำ
ไม่ความเป็นไงเป็นไงเมื่อกี้กดไอ้นี่มาอีโมด
ฮะ
ไม่กดใช่
อ๋อ อีโมดเมนูนะ
ใช่ เราไปฟาร์มดีกว่าเราไม่มีของ แต่สองคนนั้นเขาเงียบไปหรือเปล่า พี่ส้ม
เขางอนแวนแล้วอะ
ใช่หรอ
ใช่
งั้นเรื่องอ่ะ
ก็เราไม่ดูแลเจ้เลยอ่ะ
ใช่หรอ
อืม
มีคนชน
ใช่หรอเป็นคนชวนหรอโอเค
ไม่ต้องไปตัวเดียวตัวเดียวได้อยู่ สวยเจน็อก สวย บาเลส
เฮ้ย จะได้ M4 เป็นดอท
เหมยมีแลกกันเปล่า
เหมยมีคนมาเหม
เอ็มโฟอ่ะไหน
ย มายิงมันเหมยมายิงมันเหมยมายิงมันเร็วเร็ว
ไหนไหนไหน
เร็วเร็วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดินมาเร็วเดินมาเดินมาเดินมาวิ่งหนีวิ่งหนีเหมยวิ่งหนี
เดี๋ยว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 
เร็ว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 วิ่งหนีวิ่งหนีข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ไหน ไหน
ยิงมันนี่นี่นี่วัคซียิงมัน
ไหน
ซ้าย
ตายซะ
ตายซะเหรอสะใจเหรอสะใจเหรอยิงแบบสะใจเหรอ
อะ อืม เอ้ยของมันเยอะอยู่นะ
หนู ออกไปไม่ได้
ใช่เหรอ มีอะไรมั่ง
ใช่
ฟัง
เก็บหมดหรอก
จะไม่เล่น M4 จริงอ่ะ
แลกกันก็ได้ มีของแต่งด้วยนะ
จะ ไม่เอาเล่นไปเลย
แล้วใช้อะไรอ่ะ
ใช้สกาย มีนี่หรือเปล่า ท้ายอ่ะเราเอาท้าย
อะไร
M4 ไหม อ๋อมีแล้วโอเค
มีแล้วมีแล้ว
เข้าวงกันดีกว่าครับฮัลโหล
นะครับ
เฮ้ยรอด้วย
พี่ส้ม พี่ส้ม
ไม่
ออร่าเป็นอะไร
พี่ส้มเป็นอะไรอ่ะ
เป็นไรอ่ะไม่ได้เป็นไรนี่
เป็น
เป็นเนี่ยใช่ป่ะ
No งอนแวนอ่ะ
ไม่ได้งอน
งอน
ไม่ได้งอนในแวน
ยิงมันยิงมันเหมือนยิงมันเหมือนยิงมัน
ไหนไหนมันอยู่ไหน
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยเจ้หน้าเราคนวิ่งเจ้
ไหนวะ โอ้ย มองไม่เห็น
ขอซ้ำขอซ้ำ
เหมือนยิงมันเหมือนยิงมันเหมือนยิงมันมา
ไหนไหน
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำซ้ายมือซ้ายมือ กดขี้ขวายิงมันนี่ห้องน้ำห้องน้ำซ้ายอ่ะ
ไหนวะ
เหมือนยิงมันเลย
60 คน
คือตอนนี้จะกินไก่ใช่ปะ
ใช่กินไก่
กินไก่เลยอ่ะ อิ่มเลย
ใช่
เล่นตึกกอล์ฟดีกว่า
เมื่อเช้าหมูปิ้งก็อิ่มนี่
ใช่หรอ เฮ้ยกินวันนี้กินไหม
ใช่
แวนข้างหน้าเราบวกกันตรงนี้เอาปะ
วันนี้กินไหม ไหน
มันกินอีกเหรอ
มาหนึ่งเนี่ย
กินดีดิ น้ำมันหมด
เอาไม่ได้พกถังมาด้วยอ่ะ
ชิบหายแล้ว
สวย ข้างหน้ามีหรือเปล่า
เจบวก
เราวิ่ง
เนี่ยมีรถตู้
ใช่ มี
เอาไหม
มีแวนอยู่มีแวนอยู่
แวน
ใช่มีแวนอยู่
มี
อยู่ไหนอะ
กลัวอะไร แล้วตู้ไง
มีแวน อ๋อ รถตู้เหรอ
เออใช่ ใช่
ฮะ
ไป
นึกว่าอะไร
เจ้เจ้นัดไปนอนแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวเจ๊ก็
โอเคฝัน
โอเค
จะไปนอน
ดี
ฝันดี
แล้ว
นะเจอกัน
ฝันดีเจอกันทุกคนพี่รอดฝันดีครับพี่แวนฝันดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
มุกนี้ฉันได้นะมีแวนอยู่อะ โอ้ยโดนยิงโดนยิง
ไอ้รอสไอ้รอสยิงมันรอสไอ้รอสยิงมัน
น็อกน็อกน็อก
เหมยเหมยซ้ำมันเหมย
ไหนไหนมันอยู่ไหนอะ
นี่อยู่ข้างหน้าเรา
มีมันมีตัวมินิอีกนะเอ้ยมีอีกมีอีก
เฮ้ย
อยู่ข้างล่างอีกซ้ายมือ โอ้ยโอ้ยแม่
ชิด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 อีกตัวหนึ่ง
ตัวนึงเหรอโอเคเลย
ตัวสโมกตรงที่น็อกแฟดให้
ตายหมดยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย
ตัว
โอ้เหมยโคตรเก่งเลยอ่ะ
ตายหมดหรือยัง
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
สุดยอด นี่ยาน้ำเยอะตรงเนี้ย
ไปเร็วเหมยไปเร็วเหมยไปเร็วเหมยไปเร็ว
ไปปะ
มากับแวนกูอะไรใช่ปะ
หมายถึงคนหรือรถตู้
รถตู้ไงรถมันถึกไงคันเนี้ยไม่ต้องกลัวหรอกคันนี้รถมันถึก
อ๋อ
บนนี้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 มีคน
ใช่
บอกกันอยู่
เหมยคนไม่เหมยเหมยยิงไม้กลางหน่อยเห็นเปล่าขวามือขวามือขวามือเห็นไหมเข้าบ้านแล้วเดินเข้าบ้านแล้วเดินเข้าบ้านแล้ว
ไหน ไหนวะ ไหน
เนี่ย
เดี๋ยวต้องลงไปดูมองไม่เห็น
นี่ไงข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง
เอ้า จะทิ่มตาอยู่ละ
อืม
ไป เอ๊ะจอดจอดก่อนจอดก่อน
เราทำอะไร
แต่มันไม่ได้นั่งข้างๆ
อ๋อไม่ได้นั่งข้างๆไม่กดสลับที่นั่งได้รู้ไหมเนี่ย
ใช่ รู้แต่ตะกี้รอสบอกอยู่
อ๋อ
เอ้ยข้างหน้ารถ
ทำไมนะ ไปช่วยเร็ว
หมดแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ร้อยมีคนวิ่งอยู่กองฟาง
ตรงไหน
ไปเหมือนข้ามันเหมือนข้ามันเหมือนข้ามัน
ไปไป
เหมยซ้ำอีก ซ้ำมัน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  เหมยมีคนวิ่งมาเหมย
ไหน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอ้บ้านข่าวมีคน
เออ
เข้าบ้าน
เห็นแป๊บๆอยู่เมื่อกี้ คนหรือบอท
ไป
กินไก่แน่รอบเนี้ย
ตายยังพี่ส้ม
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ไปเหมือนไหมเหมือนไหม
บ้านขาว
บ้านสองชั้นเหรอพี่หรือว่าบ้านสองชั้นยาวปะ
ใช่บ้านยาวบ้านยาวบ้านยาว
โอเค
เฮ้ยนี่ไง
ก็อยู่ในบ้านนะ
อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย
เราไม่เห็นได้ไงอ่ะ
เหี้ยมันจะจิ้มตาอยู่แล้วเมื่อกี้อ่ะ
ตอนแรกนึกว่าเพื่อนก็แบบทำไมแวนไม่ยิงวะ
เออ
เอ้ยเราไม่เห็นได้ไงอ่ะ
เออไม่เห็นได้ไงอ่ะงง
จะจิ้มตายอยู่แล้วนะ <laughs>
ไม่รู้
อย่างชอบ
ความรักบางตาเดี๋ยวจะใช่ปะ
ฮะ
เปล่าเปล่า
ความรักใคร
ไม่ไปถึงว่าไอ้นี่ไง เออลืมไปเถอะอ่า
อ่า เอ อ่า
อ่า
เคเค
โอเคโอเคเสียอะ
อ่ะ
ไม่อยู่ไหนพี่ส้มล่าสุด เฮ้ยเห็นแล้วซ้ายซ้ายมือซ้าย
โอ้ไม่เห็นได้ยินเสียง
ไหนไหน
น้อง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  มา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 
มีตัววิ่งขึ้นไปหา
ไหนพี่
เนี่ยเหรอ
โอเคน็อกแล้ว
น็อกหนึ่ง
หัว
มีตัวไกลรถ
ไป
ตรงนี้เลยมาร์คเลยมาร์คเลยล่าสุดห้องน้ำ
มันกำลังจะวิ่งไปชุบตัวหนึ่ง
ใกล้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 มีเต็ม
ห้องน้ำอีกตัวหนึงมั้งเห็นที่เห็นอะ
มันแล้วนี่ ดูคุณตี้
เจ๊โดนเหรอ อ๋อบวกกันโอเค
เฮ้ยมันมาเห็นไหมน่ะ
ไหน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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยไหนอะเนี่ย
440E อ่ะ 40E อ่ะ เห็นหัวมันอยู
ก็ยิงมาดิเหมยยิงเหมยเห่มยยิงมันดิเหมยยิงมันดิไหนอะ
มันหลบไปไหนแล้วไม่รู้ จริงๆที่เห็น
แหมตกใจเลย
เห็นไหมเห็นไหม เห็นปะ นี่ไง
มันซ้ำเลยครับ ตกใจเลย
นี่ไง
นี่ไง
นี่ เฮ้ย
ตกใจเหรอเมื่อกี้ตกใจเหรอ ตกใจเก่ง ตอนต้องกินไก่แล้วตอนเนี้ย
ใช่
วงเจ็บแล้วเร็ววะเนี่ย
เออรีบไป
โห
เดี๋ยว กินยาก่อน
อืม
ไปเร็ว
นี่เดี๋ยวนี้รู้แล้วเหรอต้องสับหมัดวิ่งเหรอเดี๋ยวนี้รู้แล้วเหรอ คือรู้แล้วเหรอ
ใช่ เดี๋ยวไม่ทัน อืม
โดนยิงเหรอเหมยโดนยิงเหรอเหมย
ไหน ไม่ใช่เรานั่นแหละต่อย
เฮ้ยข้างหน้ามีชิด ข้างหน้า
วิ่งกลับ
เฮ้ย
มีชิด
วิ่งไป
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันไม่เห็นมันไม่เห็นเจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นต้นไม้อ่ะ
ไปเลยพี่เดี๋ยวไปยิงมาเลยพี่
เฮ้ย คนหรือบอท
บอทเมื่อกี้น่าจะบอท
บอด
เหมยมาเหมยมาเหมยมา
เอ้ ยเฮ้ยทันปะวะ
<laughs> ทันเข้ามาเข้ามาเข้ามา ปั๊มน้ำก่อนเลยอย่างแรก เรายิงใครวะ
รอขอดิเจรอขอดิจะยิง
โอ้ตายโซเอหนึ่งเหลือสองตัวแล้ว
ให้เหมือนค่าดิแวน
นี่ห้องบอทเหรอ
เหมยมาเหมยมาเหมยมา
ไหนไหนไหน
เหมยเล่นห้องแรงไม่ได้อ่ะก็ต้องเป็นบอท
บอทหมดเลยเหรอ ที่ยิงไปบอทหมดเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่มีคนด้วย
คนด้วย
อ๋อ อันนี้น่าจะคนปะ
อ่ะเหลือตัวเดียวแล้วอ่ะ เหมยยิงเลยเหมยเลยยิงเลยตัวเดียว
ไหนไหนไหนอยู่ไหนล่ะ
เออให้เหมยยิงอ่ะ
อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
หาหา
เจอยัง
โอ้ตัวเดียวมันชอบตายวงอะดิ
จบละ
จบละ แล้วก็ต้องหาไม่เจอ
อ่ะเก็บปืนให้ละ
เฮ้ย
เจอคนเหรอ
ไม่รู้ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
เฮ้ยเหมยเหมยยิงมันเหมยยิงมันยิงมันสู้มันสู้มันยิงสู้มันยิงสู้มัน
เฮ้ยนี่ไง
ว้าปิดแชมป์ด้วยปิดแชมป์ด้วย
โอ้ จบว่า
<laughs>
โอ้บอทนี่หว่า
<laughs> เพิ่ง
ไปนอนแล้วเจอกัน
นะครับเจอกันแวนสวัสดี
บ๊ายบาย
เจอ
จ้า
ครับเจอกัน
กันบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ออกแล้วนะ
ไปเข้าเมืองไป
เจอกัน